อื้อหือ วันนี้ พามาล้างแค้นชะโดด้วยไส้ปลาทูครับ เด็ดๆ ผมไม่อยากมาหรอกนะครับวันนี้เพราะว่าทำไมรู้ไหมเนี่ย ถ้าหน้าหนาวเนี่ยลมมันแรงเห็นไหมครับแรงบุบบับบุบบับ ถ้าลมแรงเงี้ยปลาชะโดกินเหยื่อยากครับ แต่ก็ต้องจำใจมาแม่บ้านสั่ง
เธอ จะตรุษจีนแล้ว ไปตกชะโดมาฉลองหน่อยสิ
โอเคพรุ่งนี้ตัวใหญ่แน่นอนให้ไปหาชะโดมาฉลองตรุษจีน หนาวก็หนาวครับแต่ต้องจำใจมา ก็เลยหาเหยื่อที่เด็ดที่สุดเลย เหยื่อที่โคตรจะเด็ดครับเหม็นๆเนี่ยชะโดโคตรชอบเลยบอกเลย ไม่เป็นไรถือว่าได้โอกาสล้างแค้นชะโดที่มันดึงคันผมตกน้ำห้าพันนะ แต่หลอกแม่บ้านว่าห้าร้อยบาท ก็เลยได้มาตก ไปจะเกี่ยวให้ดูครับ บางคนจะเกี่ยวไส้ปลาทูให้ดูครับ มีนาๆหลายคนที่ยังไม่รู้วิธีเกี่ยว มา ตะขอที่ใช้ก็เบอร์ หก โอ นะครับ ตะขอของผมเอง ตะขอ หก โอ Sage Teem ของผมเองหนึ่งสองสามตะขอ เกี่ยวเลย เอ่อเดี๋ยวจะบอก ถ้าไปซื้อจากตลาดมานะครับไปซื้อจากเอ่อเขียงปลาทูมามันจะเป็นอย่างนี้ ให้เราตัดเหงือกนี่ เราตัดเหงือกเอาเอาแค่เอาแค่ช่วงล่างเนี่ยเอาแค่พุงกับไส้มาเนี่ยแต่เหงือกเอาตัดทิ้งครับ นี่ตัดแล้วจะเป็นอย่างนี้ ตัดมาเป็นอย่างนี้ ให้เราเกี่ยว เกี่ยวตรงกระเพาะมันครับนี่ มันจะเป็นติ่งแดงๆนี่ตรงนี้แหละคือโคตรเหนียว เกี่ยวแล้วตียังไงก็ไม่ขาดครับเกี่ยวอย่างนี้เลย นี่ นี่ เกี่ยวร้อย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 ไปจนเต็มตะขอเลยเนี่ยเกี่ยวให้ดูครับ ร้อยไปเรื่อยๆ ร้อยให้เต็มตะขอเลย นี่ เกี่ยวเต็มแล้วประมาณนี้ครับ อย่างนี้แหละแล้วเอาไปตีเลยไปไปหาช่องตีกัน เกี่ยวเสร็จประมาณนี้ครับ มาผมจะบอกว่างานชะโดน่ะใช้คันเท่าไหร่ คนถามผมมาเยอะ ผมใช้คัน อ่าเวทสิบห้าสามสิบห้านะครับคันของอ่าฟิชคิงฟิชคิงสไปเดอร์เอ็กครับ ลอกก็ลอกหน้าดินหยดน้ำวีบ้า ลุยเลย ร้อยรอปลาดึงครับ ปลาปลา ปลาดึงมา อยู่ ปลาดึงอือ อือ อือ ดึงนิ่งมาก โอ้ย ดึงนิ่งมากไม่รู้ว่าดึงเลย เรียบร้อยเรียบร้อย ปลาตัวจีนแล้ว โอ้ยไม่ยอมขึ้นเลยครับ ไม่ยอมขึ้นเลยวะ ใหญ่ด้วย โอ้ดู โอ้ โอ้ยกินนิ่งด้วยครับ ตอนแรกนึกว่าไม่ได้ดึงตัวใหญ่ด้วย เรียบร้อย แก้แค้นสำเร็จ โอ้ โอ้ย เรียบร้อยครับ ใหญ่เลย นายชโดฉลองตรุษจีน ให้แม่บ้านละ เห็นไหมครับเนี่ยตะขอ ตะขอของผมอะ เนี่ยตะขอของโอ่งผมเห็นไหมเต็มปากครับนี่หนึ่งซองสามตะขอสลิงร้อยปอนด์ครับ อยากได้ตะกร้าดับโปรไฟล์เลย โอ้โห แก้แค้นสำเร็จตัวเนี้ย กินยันก้างครับตัวเนี้ย คันที่ใช้นะ คันกับลอกที่ใช้ นี่ คันที่ใช้คัน Fish King Spider X เวทสิบห้า สามสิบห้าครับ คันหน้าดินครับเอามาเล่นชะโดเนี่ยสบายงัดเนี่ยงัดยังไงก็มา งัดต่องัดอะไรไม่มีหักครับ หลอกวีว่าหลอกอยู่น้ำวีว่า Fish King เหมือนกัน ของจริง <laughs> โอ้โห ใส่บิ๊ก แก้แค้นสำเร็จวันนี้